เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้าย 10,880 บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบกันครับ เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนะครับ วิธีการคิดคำนวณก็คือเราจะต้องนำเงินสมทบนะครับ 60 เดือนสุดท้ายก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงมาบวกกันนะครับ และหารด้วย 60 ก็เท่ากับเงิน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ซึ่ง ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้าย 10,880 บาท เดี๋ยวไปดูวิธีการคำนวณกันครับ ก่อนไปคำนวณนะครับทำความเข้าใจกันก่อนว่าเงินสมทบนะครับ มีการเริ่มนะครับเก็บสะสมตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไปนะครับ เท่ากับว่า 66 ลบต้นปี 42 นะครับ ก็ 24 ปีโดยประมาณนะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับ เมื่อมีการจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือนขึ้นไปนะครับ ก็จะได้รับสิทธิประโยชน์นะครับ กรณีชราภาพหรือเป็นบำนาญนั่นเองนะครับ จะได้รับ20%ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายมากกว่า 180 เดือน ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีก1.5% ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือน ยิ่งจ่ายมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเองนะครับ ไปดูตัวอย่างวิธีการคำนวณกันเลยดีกว่าครับ ทำงานส่งประกันสังคมนะครับ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปี จำนวน 10,880 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือน วิธีการคิด 35 ลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมนะครับ บวก 30% ที่ได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 10,880 บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญ 5,440 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างที่ 2 ทำงานส่งเงินสมทบประกันสังคม 30 ปี จำนวน 10,880 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ลบ 15 เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น 42.5% 42.5% ของ 10,880 บาทนะครับ เท่ากับ 4,624 บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ทำงานส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 10,880 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 25 ลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่ได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่ได้เพิ่มนะครับเป็น 35% 35% ของ 10,880 บาทนะครับเท่ากับ 3,808 บาทเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตทำงานส่งประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 10,880 บาทนะครับส่วนเกินจาก 180 เดือนนะครับคิดดังนี้ 20 ลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่ได้เพิ่ม 20% ที่ได้อยู่แล้วนะครับบวก 7.5% เป็น 27.5% 27.5% ของ 10,880 บาทนะครับเท่ากับ 2,992 บาทเป็นเงินบำนาญให้กับคุณตลอดชีวิตทำงานส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 10,880 บาทนะครับ 20% ของ 10,880 บาทนะครับ เท่ากับ 2,176 บาทเป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของวิธีการคำนวณเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 10,880 บาทจะได้บำนาญเท่าไหร่นะครับนี่คือตารางนะครับในกรณีที่ส่ง เงินสมทบประกันสังคมนะครับ ในปีอื่นๆนะครับในจำนวนปีอื่นๆก็จะได้รับบำนาญตามนี้นะครับ เพราะนั้น ลองคำนวณดูนะครับลองคำนวณจากฐานเงินสมทบของตัวเองนะครับก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลยแล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไรส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทนไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงานเจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปดูหรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะเข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกันเงินสมทบผู้ประกันตนประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาลการแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาลการเบิกสิทธิประโยชน์อื่นๆหรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบหรืองานทะเบียนและเงินสมทบมาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเข้าไปดูได้เลยนะไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้วเงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้วหรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับและใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้คอมเมนต์สอบถามคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆจะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ